หลายครั้งที่มีการพัฒนานะคะก็มักจะมีปัญหาเกิดขึ้นเป็นเงาตามตัว อย่างเช่น เมื่อมีการสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร ก็มักจะส่งผลถึงที่ดินทำกินของชาวบ้านนะคะ หรือในการสร้างเขื่อนก็มักจะมีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมตามมา เช่นเดียวกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี ที่ชาวบ้านกำลังออกมาเรียกร้องสิทธิชุมชน อันเป็นผลมาจากการพัฒนาของภาครัฐนะคะ การเรียกร้องดังกล่าวนั้นคืออะไรไปติดตามกันค่ะ ชาวบ้านอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีหลายครอบครัว ได้ออกมาคัดค้านโครงการก่อสร้างสายส่งไฟฟ้ากำลังสูงของกฟผ.ซึ่งจากการดำเนินการวางสายส่งไฟฟ้ากำลังสูง ได้สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ที่อาศัยทำกินในบริเวณดังกล่าว ได้รับความเดือดร้อนในการดำรงชีวิต เมื่อสอบถามจากชาวบ้านได้ความว่า การดำเนินการวางสายส่งไฟฟ้ากำลังส่งสูงนี้ ชาวบ้านยังไม่ได้รับรู้ข้อมูลนี้มาก่อนทำให้เกิดความสับสน เกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
ครับ ก็ มันมีความเสียหายหลายอย่างอยู่ครับคือที่ดินของเราก็เสื่อมราคา บ่สามารถว่าสิขายผู้ใดก็บ่มีผู้ใดสิมาซื้อจังซี่นะหรือว่ารับจำนองหรือว่าการ หมุนทรัพย์สินให้เป็นทุนจังซี่ ก็บ่มีผู้ใดยอมรับนี่ก็เราก็เสียประโยชน์ในจุดนี้นำ
มันก็แม่นอยู่ดอกที่เฮาเสียสละ แบบว่าเสียสละเพื่อประเทศชาติบ่ครับเพื่อส่วนรวมเรา เสียได้ครับแต่ว่าให้ส่วนร่วมเลี้ยวให้ส่วนร่วมนะเลี้ยวเบิ่งพวกผมนำแน่ ผู้ที่ ถือผลกระทบนะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบนี่ให้ส่วนร่วมเลี้ยวเบิ่งนำเพราะว่าพวกผมสละไปแล้วนี่พวกผมสิเอาหม่องใดล่ะครับ ทำกินพวกผมสิเอาหม่องใดล่ะครับอยู่ สร้างเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่ครับ
เมื่อชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน จึงได้รวมตัวกัน และจัดตั้งคณะกรรมการชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบ โดยได้มีการเข้าร่วมประชุมหาทางออกของปัญหา ร่วมกับการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย ข้าราชการระดับจังหวัดและระดับท้องถิ่น โดยมีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม
สิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะเขาจะต้องลุกขึ้นมาในการทำงานการสร้างสิทธิ์ในพื้นที่ ก็คือกระบวนการเรียกว่าการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน นะฮะตั้งแต่มีอยู่ 5 อย่างฮะเช่นเขาต้องมีส่วนร่วมในการที่รับรู้ข้อมูลข่าวสาร เขาต้องรู้ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นภายในชุมชน จะมีสายไฟฟ้ามาพาดผ่าน ในชุมชนจะมีการตั้งโรงงาน อันนี้ก็ต้องรู้ละ การปกปิดเนี่ยจะมีผลที่กระทบต่อสิทธิ์ในการรักษาผลประโยชน์เขา อันที่2คือสิทธิในการที่เขาแสดงความคิดเห็น การมีส่วนร่วมต้องให้เขาแสดงความเห็นได้ เพราะฉะนั้นมาตรา 61 วรรค 2 หนึ่งจึงกำหนดว่าโครงการและกิจกรรมใดๆที่มีผลกระทบต่อชุมชนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขามีสิทธิ์ในการที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสาร มีสิทธิ์ในการแสดงความเห็นได้ ที่เราเรียกว่าประชาพิจารณ์ ที่เราเรียกว่าการมีส่วนร่วมในการที่จะรับรู้ข้อมูลต่างๆ อันที่3คือที่สำคัญมากก็คือสิทธิในการที่จะตัดสินใจ การมีส่วนร่วมสำคัญต้องให้เขาตัดสินใจว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ตรงนี้ 67 วรรค 2 ถึงบอกว่ากระบวนการการทำ HIA ก็ดี การรับฟังต้องทำก่อนที่จะดำเนินโครงการ อันที่ 4 คือการมีส่วนร่วมในการที่เข้ามาลงมือช่วยทำ อย่างเช่น การที่เขาเห็นด้วยในเรื่องของเศรษฐกิจวัฒนธรรมชุมชนเนี่ยเขาก็ต้องดำรงวิถีชีวิตความเป็นชาวนาเกษตรกรทำสวนทำประมงต่างๆเนี่ยคือถ้าเขามีส่วนร่วมในการทำตรงนี้เนี่ยวิถีชีวิต นะคุณค่าของฐานทรัพยากรเนี่ยก็ยังดำรงอยู่ และสุดท้ายคือถ้าเขารับรู้เขารู้คุณค่ามัน รู้มูลค่าเพิ่มของฐานทรัพยากรเนี่ยเขาก็ต้องมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ นะว่าโครงการอะไรที่มีผลกระทบกับเขาเนี่ย นะโครงการนั้นเนี่ยนะจะมีผลกระทบเขาก็ต้องลุกขึ้นมาตรวจสอบได้
แม้วันนี้นะคะการออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของชาวบ้านจะยังไม่มีความคืบหน้า แล้วก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมตามสิทธิ์ที่ควรจะได้รับนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในวันนี้ก็คือแบบอย่างของการออกมาปกป้อง และรักษาสิทธิของตนเองอย่างแท้จริงค่ะ
คือตัวตนบนศักดิ์ศรี คือความหมายบรรดามี คือวิธี แห่งความเป็นคน